ทั้งประธานทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งคุณแม่สมศรีนะครับ อาจารย์โชคคณะกตตรสน.บุพารามนะครับ ก็เป็นเกียรติในวันนี้ก็ได้นำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขนม บางส่วนมาแจกให้กับชุมชนแล้วก็ยังมี เกี่ยวกับ เงินช่วยเหลือเงินทุนช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
นางอนะครับ ต่อไป ครับเป็นผู้มอบนะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับคุณนางอ่องนะครับตัวแทนคุณนางอ่องนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ครับต่อไปนางน้วมนะครับนางน้วม พิการขาแขนด้วนนะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับ
หนึ่งสองสามครับ
ตัวแทนคุณดุจเดือนนะครับคุณดุจเดือนชุนหะพิบูลนะครับชุมชนช่างหน้า
ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับเหลืออีกท่านหนึ่งครับนาง ครับขอขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ดีคุณชัยยุทธกิติ ขอบคุณครับฟิล์มฟิล์มฟิล์ม สามคนนะครับมารับของนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับแมสไปด้วยนะครับห้าท่านได้ไหมตรงผู้มอบ ขออีกท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่ง ไปต่อเลยครับอีกท่านหนึ่ง ครับ นะครับรับไปเลยครับมีแมสด้วยนะครับมีแมสมอบไปด้วยแมสรับมอบไปเลยครับ ต่อไปชุมชนกุดีจีนนะครับห้าท่านแรกนะครับนำโดยพี่ปิ่นนะครับประธานชุมชนนะครับวันนี้นะครับ เสร็จแล้วกุดีขาวนะครับ กุดีขาววัดพยุงเตรียมตัวแทนมาสามสามคนครับมาต่อแถวไว้ก่อน อาพี่ส่งตัวแทนมาตั้งแถวไว้สามนายนะครับสามคนนะครับเดี๋ยวรอแจกกลับไปแจกนะครับมาตั้งแถวไว้ อ่ากุดีจีน
เอาอะไรเรียกอะไรครับเดี๋ยวนี้ หยิบเลยครับหยิบเลย
กุดีจีนอีกห้าท่านนะครับต่อแถวเลยครับ
รับไปก่อนก็ใส่ก็ได้
ต่อแถวนะครับ ครบยังห้าคน เอาให้ห้าคนนะครับมันมันมันจะไม่สับสน ครับแล้วพอประชาชนเสร็จแล้วนะครับก็ขอเชิญกลับบ้านได้ออกได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวตำรวจเรา
อ้าวนี่ประธานเลยพี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจเราเดี๋ยวเชิญลงมารับต่อจากประชาชนครับ ตำรวจทุกท่านนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับข้าราชการตำรวจ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับอาจารย์โชคคุณแม่ครับผู้กำกับครับหนึ่งสองสามครับ
ชุมชนโรงคำ
เหลืออีกชุมหนึ่งน่าจะขาดสักกล่องมั้งประมาณนี้
ห้ากล่องทั้งหมดห้ากล่องครับ
ขอขอเบิกกล่องนึง
ขอบคุณมากครับแถวด้านนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับข้าราชการตำรวจแต่ละฝ่ายนะครับลงมารับได้เลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคุณชัยยุทธกิติพนายกประธานที่ปรึกษากตตรสามมาถึงที่นะครับ ขอเชิญข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ
One two three
ผู้การ
หนึ่งสองสาม
ฝ่ายปฝ่ายจราจรนะครับ ขออนุญาต
หนึ่งสองสามครับ
ขอขอบคุณนะคุณวัดนะครับ
หนึ่งสองสามครับ
จารุวัฒน์นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นตำรวจเก่าของเรานะครับวันนี้ก็เป็นช่างภาพนะครับของวงสยามนะครับประสานมาด้วยอย่าลืมโค้กและขนมนะครับคนละแพ็คไปครับ
หนึ่งสองสามครับครับผม
ทำความดีด้วยหัวใจ ไทยด้วยใจเปี่ยมจิตอาสา สุจริต วินัยนำพา จิตอาสา ของปวงชาวไทย